สวัสดีครับผมทีมงานพรานแจ็คนะครับก็เรามาดูกันนะครับนี่เราผิดแล้วผมตีไป แล้วผมก็เลี้ยงไว้นะครับเอา cable tie ผูกไว้ ดูนะครับโอ้โห ปิดตาเลยครับสวย ผมกรีดแล้วผมก็ผูกไว้นะครับเอาแต่น้ำหวานไป
ตัวยังอยู่เยอะยังอยู่
เดี๋ยวผูกเลี้ยงได้อีกรอบนึงครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
โอเคนะครับสวยเลยครับ นี่โหดูหวานหวานครับ ปิดตาสนิท สวยจัด บอกเลย พันแจ็คจับไปนะครับ
ปิดตาหรือตาปิด
โอ้โห นี่ครับดูนี่ครับสาย cable tie ยังอยู่เลยนะครับนี่ชิมผูกไว้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็มาทำต่อนะครับ ต่อทำต่อ โอเคปล่อยนะครับพันแจ็ค นี่หูยหมอนทองครับผม ผัดทุเรียนก็หมอนทองนะครับรังนี้ไม่ได้คุยนะครับ นี่ ดูนะครับนี่ cable tie ยังติดหัวอยู่เลยครับ ผมผูกไว้นะครับ โอเคนะครับ พันแจ็คถือครับ เฮ้ย ลนควันเลยครับพันแจ็คครับมืดครับอากาศมันครึ้มครับ
ปล่อยแล้ว สลัดไปตรงโคนนี้ก่อน ให้เขาอยู่นี่กัน อย่าตกใจสิครับ เอามือเคี่ยเลย มือเคี่ยมือเคี่ย
พันแจ็คถือ
เมาแล้วเมาแล้ว
พันแจ็คถือครับ
เมาแล้ว เมาแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเรากรีดนะครับเอามีดกรีด
กรีดแล้วผูกต่อนะครับ
แล้วเขาก็จะอยู่อย่างนี้นะครับอยู่กับเราอีก 2-3 รอบ แจ๋วครับ
โอเค
เอา
นี่ครับดูครับ cable tie ยังอยู่นะครับผมร้อยผมผูกไว้นะครับนี่เป็นไงครับ นะครับ
สุดยอด เดี๋ยวดูเลยครับ นี่วิธีการทำนะครับจะให้ผึ้งอยู่กับเรานะครับ อีก 2-3 รอบนะครับต้องทำแบบนี้นะครับ เราจะไปทำลายตัวอ่อนเขานะครับให้เขาอยู่กับเรา นานๆนะครับนี่ ผ่านสามกำลัง จัดให้นะครับ เขาจะอยู่กับเราอีก 2-3 รอบ ถนัดไหมครับ เป็นไงครับ คลิปนี้จะนานหน่อยนะครับนี่วิธีการทำนะครับเราให้เห็นครับว่า ทำแบบนี้นะครับ เคเบิลนะครับนี่ ติดเลยแล้วเขาจะอยู่กับเราอย่างนี้นะครับ นี่เอาแบบต่ำๆนะครับใกล้สอยง่ายๆนะครับ
โอเคครับขอ
นี่โอเคครับแจ๋ว แจ๋วเลยครับ เดี๋ยวก็สร้างหัวน้ำหวานใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับนี่
ค่ะ
อุ้ย นี่นะครับนี่ครับ
โอเคครับผม
โอเคปิดคลิปครับ
ก็ขอเคนท้ายเส้น